คันนี้ มิวเซเว่นปี สองพันสิบเอ็ด ราคาสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับคันนี้ มิวเอ็กปี สองพันสิบสี่ ราคาหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันครั้งต้องกันฟรีดาวฟรีโอนฟรีจัดฟรีประกันไปมาเอาไปเลยครับผม
ไอ้ยะเช็ดต่างวันเลยนะ
โอ้ต้องเช็ดครับผมเพราะว่ารถมาไม่แพ็คโขเลย
โอ
สอ้งคัน อ่ะไอ้ปันนี้ก็เรียกมิวเซเว่นนะ
นี่ ตรงนี้เจ็ดตีหนังลังเบ้เลย
ครับไอ้ปันนี้ก็เรียกมิวเอ็ก
โอ้ยยะ
อ๋อนี่มิวเซเว่นนี่ปีสองพันสิบเอ็ดครับน้อง
สิบเอ็ดนะ
ครับ
โอ้
เครื่องซ้ำปั้นรถเจ็ดเตนังเครื่องซ้ำปั้นครับผม
ห้ามนัดกันนี่ที่เก้ามุกนะ
อ๋อ ก้าวมุกด้วยเดี๋ยวโลแม็กมาดำสวยแล้วครับ
เยอะ
จัดส่งมาให้เรียบร้อยแล้วครับจัดส่งลงล้อ
อันนี้ไอ้ น้อยน้อยไหลข้างในที่
เดี๋ยวน้องเล่นี่ข้างในวับ อ๋อเล่ตา
ไอ้ ยะ ช่วยเว้ย
เดี๋ยววับนี่
อยู่ไหนเก้นั่นนะรถนี้เก้ต่างไกลนะบ้านนะ
ครับ หน้าใจครับสั่งไกลหน้าใจครับ
อืม
อืม
นี่ข้างล่าง
อ่าข้างล่างครับ
แล้วไอ้ไอ้ที่ว่าเขาว่าเจ็ดตีหนังนี่เขาหนังเปลือเจ็ดตีหนังนี่
นี่เนี่ยตรงนี้อันซ้ำมา
แล้วกลางหน้าร่องอ่ะ
อ่าข้างหน้านูสองสามสี่ห้าเดี๋ยวนี้
อ๋อ แล้วถึงได้เลยเหรอ
นูข้างในน้องหกเจ็ด ไอ้บอกมันสามารถพับได้นะน้องนะ
เอา อ๋ออันนี้ปรับอยู่
พับอ่ะ
อ๋อกลางล่างอีกอีกช่อง
อีกสองครับ
อ๋อนี่เจ็ดตีหนังเนี่ยกันนั้น
เจ็ดตีหนังครับ
แล้วนี่เลขข้างท้ายที่เลขรบ
กลางตายนี่มันเป็นเนี่ยเขาเรียกอีซูซุ มิวเซเว่นชอย
โอ
อ่าตัวนี้เป็นรุ่นชอยนะครับปีสองพันสิบเอ็ด
้ ช่วยกัน
สนุนราคาตั้งไว้ที่สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันครับน้อง
เนาะตัวนี้ถ้าว่าสนใจนี่ทำเพื่อพี่
นี่ โอ้ฟรีดาวเลยครับฟรีดาวฟรีดาวฟรีค่าใช้จ่ายน้องไม่ต้องออกได้บาทเดียว
ก็คือออกได้เลย
ออกได้เลยนะครับ
โอ้
อ่า
ช่วยช่วยช่วย
ดีมาเล่นเหล็กไม่ก็ไม่ใช่ไหวหมากรถปีสองพันสิบเอ็ดเหล็กไม่เส้นกาวเองน้อง เส้นกาวเองครับ
โอ
อืม้ไม่ไม่เส้นกาวเอง
เกี่ยวโต้นะ
เกียร์ออโต้ครับ
อืม แล้วถึงกันนู้นพี่
อ่ามันมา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 เลยคันนี้มาเลยคันนี้มาเลยคันนี้ต่อนะคันนี้ปีสองพันสิบสี่ครับก็เรียกว่ามิวเอ็ก
มิวเอ็กแล้วเอ็นมันมิวมิวเหมือนกันนะมันเอ็กกับเจเว่น
โอ้ ไอ้นี่มันเกิดไม่เลยมันเพิ่งเกิดมามันเลยจังเจอว่ามิวเอ็ก
โอ
นะครับ
้
มาเลยภายในน้อง
อันนี้อันนี้รุ่นรุ่นน้องนะได้แดงวะ
รุ่นน้องเลยเกิดทีหลังนี่เกิดทีหลังปีสองพันสิบสี่ครับ
อ๋อนี่มันอยู่ข้างๆเหมือนอ่อนนิ้วเลยนะ
โอ้เหมือนเลยมันมันมันก็ออกมาอ่าเนี่ยน้องเล่ภายในนะ
โอ้ไปไหนที่ครีมนะ
ครับผมสองสีนะ two-tone นะครับเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับเกียร์ออโต้นะครับ
เกี่ยว อืมเกี่ยวโต้
อ่า เหล็กไม้กันน้องนะ ภายในลายไม้ครับ ไม่เส้นกาวเท้ากันเลยครับ
หมอยเท้ากันเลยนะ
ครับผมสวิตช์ฟังก์ชันพวงมาลัยด้วยนะกับตัวนี้
โอ้ช่วยช่วย
อ่า ครับ
นี่มีจอกันข้างล่างนะ
ครับผมแอร์เราตังโคนะครับผมก็เรียกแอร์เรานะ นี่มีมีแอร์เราด้วยมีแอร์ตลอดทั้งเจ็ดที่นั่งเลยนะครับ
อืมอันนี้มีจอกัน
อ่ามีจอกันครับมีจอกัน นี่มีจอเรียบร้อยนะ
กันนี้คุยดาวมันไหมพี่
คันนี้ก็ฟรีดาวครับคันนี้ราคาตั้งไว้ที่หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันครับ
อืมนี่แหละข้างถ่ายที่พี่เปิดข้างถ่ายอะไรที่ อ๋อนี่นะมิวเอ็กนะ
หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันนี่แต่ก็เรียกมิวเอ็กนี่มิวเอ็กมิวเอ็กนะครับ
ช่วยกันกันนี่
โอ้ต้องสวยนะครับ นี่น้องเล่
อืมนี่ปรับปรับได้เมื่อไหร่นะบอลนะ
ปรับได้เหมือนกันครับเหมือนกันเลย นี่นะครับตัวนี้จะปรับง่ายว่าตัวปีสองพันสิบเอ็ดนะครับปืนจะราบไปเลยนะครับ รถเข้าไหมจอดไม่นาน เหมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ